โอเคนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เรามาหาวิดีโอถ่ายเล่นๆกัน นี่นะครับ เราอยู่กับเพื่อนผม ชาวอินเดียอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่า
ราจู
อ่า ชื่อรายู วันนี้นะครับ จะมาสอนพูดภาษาใต้ สอนรายูพูดภาษาใต้กัน แหลงใต้เป็นไหม
ตายไม่เป็น
แหลงใต้ไม่เป็นก็เดี๋ยว สอนสอนพูดภาษาใต้สักสองสามประโยค พันผือบ้าง ลองพูดพูดพูดตาม พันผือบ้าง
พันปีบ้าง
<laughs> สบายดีไหม
สบายดีครับ
อ่า เพื่อนผมคนนี้นะ พูดได้หลายภาษา รารายูพูดได้กี่ภาษานะ
หกภาษาครับ
หกภาษาหนึ่งภาษาไทย ชัดเจนอยู่แล้ว
สองภาษาเนปาล
อ่า ภาษาเนปาล
อินเดีย
ไหนๆลองว่าภาษาเนปาลแล้วก็ภาษาอินเดีย
ภาษาอินเดีย
แล้ว
พม่า
พม่า อังกฤษ
อังกฤษ
อ่า
ว่ามาเลเซีย
อามาเลเซีย เอาอังกฤษก่อน อังกฤษ พูดเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกระบี่
How are you?
กระบี่โอเค
Gonna be very nice place.
อืม ไป beautiful กระบี่
Yeah, very beautiful. You relax, enjoy everything.
เอาภาษาอะไรอีก อินเดีย อินเดีย
India कोटिनिया
อ่าคนอินเดีย อินเดียด้วย
यहाँ घूमने के लिए बहुत अच्छी जगह है, बहुत बढ़िया जगह है रिलैक्स के लिए।
อืม แล้วภาษา
พม่า
พม่า
ဒီနေရာတအားပျော်ဖို့ကောင်းတယ်ပျော်စရာကောင်းတယ်လှတယ်မညစ်ပတ်ဘူး
แล้วก็อีกภาษาเนปาล
नेपाल इस जगह राम्रो छ।
ก็อีกหนึ่งภาษาเดี๋ยวนะครบครบ
Malaysia Malaysia
มามาเลเซีย ภาษามาเลเซียก็นึกไม่ออก
เดี๋ยวลืม
<laughs> เออลืมลืมลืมพูดเยอะเกินหลายภาษาเกินบางทีก็มีอาจจะลืมกันบ้าง อ่าไม่เป็นไรจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
โอเค คลิปนี้ก็มาถ่ายวิดีโอเล่นๆกัน
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผม
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะไปหาอะไรทำกันสนุกสนุกคลิปนี้ก็ Good night ใจ good good night สิ
บายบาย
bye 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 good night นั่นคือไปนอน
อืม
อ่าอันนี้ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ
บายบาย See you again.
ครับ See you again อ่า